ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพาเพื่อนไปรับผู้สาวกันนะฮะก็เป็นแฟนของเพื่อนนั่นแหละฮะก็อืมวันนี้วันนี้บรรยากาศก็แบบครึมๆนะอึมซึมอึมซึม เอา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 น้ำโดนขาเฮ้ย โอ้โห เอาเอาเอากวนส้นตีนเนี่ยเอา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  นะฮะนี่โชว์ปล่อยมืออาจจะมาทดลองนะว่า เอ็ม เอ ตัวเก่าก็แรงเหมือนกันนะ อ่า เลไลเลไลเฮ้ยรถตู้รถตู้รถตู้โอ้โห ออกมาอย่างนี้ โอ้โห อืมสุดเกียร์สองไปลากเลไลไปอืม ให้รู้สักบ้างโหออกมาอย่างนี้ไม่ได้เลย ช่วงนี้ฉุนๆนะฮะก็แบบเจอคนหน้าหมีนะฮะก็ <laughs> ขออภัยนะฮะขับรถกวนส้นตีนหน่อยนะฮะ <laughs> โอเคก็ ข้างหน้าเราเราจะเห็นสังเกตเห็น พี ซี เอ็กซ์ นะฮะก็จ่าวินคนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือหน้าหมีนะฮะ อ่าโอ้โหเสียงเชนเกียร์นี่สุดยอดมากเลย <laughs> โอ้เมื่อกี้ตอนรถตู้ออกมาผมเชนเกียร์ตัวโก่งเลยนะ โอ้โหรถยังติดเลยอะ เชี่ย อันนี้ผมเปลี่ยนไปเป็นคนซ้อนแล้วฮะ ไม่ไหวจริง ปวดแขน <laughs> โอ้โหรถเยอะจัดอ่ะ เฮ้ยถ้า เอ็ม เอ คันนั้นเอ้ย M slash คันนั้นสวยว่ะ
เพราะว่าเธอไม่มีหัวใจ Now they know she act like she นั้นไม่รู้จักกันแต่ผมไม่แคร์ถึงแม้ว่าเรานั้นเคยจะ fuck กันและชีวิตเราเดินต่อไปยังสงสัยเธอสบายดีไหม ฉันยังไม่ได้เธอเธอจะสบายดีหรือเปล่า ฉันยังไม่ได้ สบาย